รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Assalammualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่องเซนซัมนาเต วันนี้ ผมมีการละเล่น ช่วงสมัยเด็กแต่ก่อน เราจะทดลอง แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าการละเล่นของเด็กสมัยก่อนเป็นยังไง ภาพจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราจะมาทดลองกัน แล้วก็วันนี้เรามีอุปกรณ์อยู่ ต่อหน้าเราแล้ว เรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนที่เราจะทำการละเล่นของเด็กสมัยก่อน อย่างแรกเราต้อง มีไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กนี่เพื่อการที่เราจะจุดเทียน หรือ ทำให้ เกิดเป็นไฟเหมือนระเบิดปรมาณูเลยแต่เดียว
What the fuck?
จะได้เห็นกันแน่ แล้วก็อุปกรณ์ที่สองก็คือช้อน เราจะแทนที่ให้เป็นกระทะ ช้อนนะฮะ แล้วก็อันที่สามก็คือเทียน แล้วก็ที่สี่ แก้ว ต้องมีแก้วหรืออะไรก็ได้ที่เราควรที่จะตั้งช้อนได้ เพราะเราจะเอาช้อน ตั้งอยู่ข้างบนแก้วเพื่อจะให้ มันเดือด แล้วก็ อันที่ห้า กรรไกร ครับท่านผู้ชม หลังจากนี้ เรามาทดลองกันเลยนะครับ อันแรกก็คือ เอากรรไกรนะครับ กรรไกร ถ้าจะให้ดี เอาเทียนมาวัดในแก้วก่อนนะครับ มาวัดหันหัวทางนี้นะครับ วัดให้เท่าเพื่อต้องการจะตั้ง ช้อนให้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับของผมนะครับ เราจะมาตัดกันเลย ก็ จะประมาณนี้นะครับ ลองวัดดูก็ได้นะครับประมาณนี้คงจะดีนะครับประมาณนี้ อันต่อไปก็คือ เราเอาไฟแช็ก เพื่อล่นไฟ ข้างหลังนี้นะครับ ล่นให้เป็นน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตั้งในแก้วเลย เพื่อจะให้มันอยู่ได้นะครับยืน ให้เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือ เราเอาช้อนนะครับ แล้วก็เอา เทียน เอาเศษเทียนครับตัดเศษเทียนเพื่อต้องการที่เราจะทำการทดลองในวันนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ๋อลืมอีกอย่างนะครับ เราทำกิจกรรมนี้ก็คือเราต้องใช้น้ำ นะครับน้ำแต่เดี๋ยว เราก็จะทำยังไงเรามาดูกันครับ นะครับหลังจากนั้นก็คือ เราเอาไฟแช็กนะครับ มาจุดไฟในแก้วนี้เลยนะครับที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นี้ นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็คือเอาช้อนที่เรา ใส่เทียนลงไปนี้ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับรออีกประมาณสักครู่ประมาณแป๊บเดียว เราก็จะได้ เทียนที่ละลายเหมือนกับน้ำนะครับหลังจากนั้นก็คือ เราเตรียมน้ำเอาไว้ ประมาณไหนก็ได้นะครับแล้วก็ ดูเอาไว้ โอเค ดูนะครับเราจะทำระเบิดปรมาณูดูให้ดูนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็เอาน้ำ นะครับเอาน้ำตัวอย่างปิดเอาน้ำนะครับ ดูครับโอ้โห ดูนะครับเป็นยังไงท่านผู้ชม ดูนะครับ นะครับอันนี้เป็นการตัดแรก
User left your channel.
โอเคครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างการทดลองของเราในวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามี คลิปหรือว่าให้เราทดลองก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็คือ ผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้เป็นกำลังใจกับของผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไป วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์